อืม แอปนี้ก็ค่าจะใช้งานดีแล้วด้วยเนี่ย อ๋อเปิดแล้วเหรอ ก็ตอนนี้อยู่กูทีโม่คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีหาอะไรทั้งนั้นก็แจ๊อีพี ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงมังงะเหมือนเดิม ก็ฝึกพากย์นั่นแหละเฮีย โดยเรื่องที่กูจะมาอ่านในวันนี้ก็คือเบื่อไม่อยากทำงาน นักผจญภัยอะไรนั่นไม่เอาด้วยแล้ว จะเปลี่ยนเงื่อนไขการทำงานให้ก็ขอปฏิเสธผมนะเชีย ไม่ทำงานต่อไปแล้ว กูถูกใจชื่อดีว่ะถึงแม่แม่งแต่ยาวเลย แต่ถ้าเกิดไปตั้งใน YouTube จริงๆก็น่า จะเป็นชื่อง่ายอย่างแบบเบื่อไม่อยากทำงานแล้วครับแค่นั้น By the way ตอนนี้กูหยิบ chapter หนึ่งมาอ่านกันนะ ถ้าถามว่าทำไม เอาจริงๆนะ chapter ที่กูอ่านจริงๆอ่ะมันมีสองเว้ย แต่คือ กูลืมอัดแล้วกูพูดปากเปล่ากับอากาศตั้งนานไอ้เหี้ย By the way การพากย์ในครั้งนี้จะไม่มีการตัดต่อ เพราะงั้น ถ้าเกิดมาเกิดเหตุการณ์เบลออะไรขึ้นอันนั้นก็ความเบลอของกูเพียวๆนะ ก็นะอย่างที่กูบอกไปฝึกพากย์ไม่มีตัดต่อ โอเคเริ่ม ไม่ไหวแล้ว ต่อให้มีแต่คำขอที่เหมาะสมกับผมก็เถอะ ต่อให้เป็นคำ มาม่ามี่อะ ต่อให้เป็นคำขอที่ให้ผมทำคนเดียวก็เถอะ ต่อให้เป็นคำขอที่เอาแต่กระโกงใส่ก็เถอะแต่ว่า ตั้งแต่วันนี้ไปผม เมื่อวางผมหยุดงาน โดยไม่ได้แจ้งไปครั้งแรก จะให้แก้ตัวหน่อยแล้วก็คนพ่อ เมื่อวางว่าจะตื่นมาก็เลยเที่ยงแล้ว หรือว่า สลบไปกันนะ หลับ ไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ ไปประชุมก็ไม่ทันแล้ว ด้วยสิ อะไรกันน้ำตา มันไหลไม่หยุด เมื่อวานได้นอนแล้วแท้ๆยังไม่ดีขึ้นเลย จะโดนโกรธอีกหรือเปล่านะหนักใจจัง กิวนักผจญภัยอีพี สวัสดีค่ะเอซัง วันนี้เองก็ทำคำขอแบบระบุให้เต็มที่ด้วยนะคะสวัสดีครับ จะว่าไปแล้ว guild master มีเรื่องจะคุยด้วยค่ะกรุณารอสักครู่นะคะ ทั้งทั้งที่ไม่อยากเจอแท้ๆหน้าตัวประกอบ แก ไอ้เจ้าผู้ใช้เวท มนต์บกพร่องที่มีปัญหา ปัญหาพ่องปัญญา ที่มีปัญญาใช้แค่เวทพื้นฐาน ก่อนหน้าที่จะถามว่าทำไมถึงขาดงาน คงต้องถามก่อนว่าทำไมถึงกล้าไม่เข้าประชุมตามแผนที่ฉันจัด ประชุมวางแผน ต้นเดือน guild master ก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากพูดไปเรื่อย เปื่อยแท้ๆ พอมีนักผจญภัยคนอื่นด้วย ไม่รู้ทำไมถึงเอาจริงเอาจัง ได้รับความนิยมขึ้นมาซะงั้น ขอโทษครับ เพราะแกที่รับหน้าที่เป็นคนใช้เวทมนต์บัฟหายไปไหนก็ไม่รู้ เลยต้องให้คุณหนูแอลิสนักผจญภัยระดับ บี มาทำหน้าที่แทน เสร็จจากนี้ก็ไปขอโทษเธอด้วยนะ ว่านักผจญภัยดีใจกันอยู่หรอก แต่มันเปลือง นี่เซครับ แกน่ะ ไม่ได้มีใจจะเป็นนักผจญภัยเลยไม่ใช่หรือไง เพื่อเป็นการลงโทษกลับไปไต่อันดับจากแรง F ซะ เฮ้อ โดนลดแรงอย่างเกินเหตุเป็นรอบที่สามแล้วสินะ การ์ดแรง F หยดเลือดแล้วลงทะเบียนการ์ดใหม่ก็ได้อยู่หรอกแต่ว่า รีบๆหยดเลือดลงทะเบียนแล้วก็กลับไปทำงานที่ค้างๆต่อได้แล้ว เงียบเลยเป็นอะไรเหรอผู้ใช้เวทมนต์ที่บกพร่อง จะปล่อยให้โดนแบบนี้อีกไม่ได้แล้ว ไม่ยอมต่อไปแล้วฆ่าแม่ง ดูเหมือนว่าผมจะไม่มีคุณสมบัติในการเป็นนักผจญภัยครับ ขอบพระคุณที่ให้ความกรุณาที่ผ่านๆมาครับ โอ้พระเอกไม่ทำไมไม่ฆ่าทิ้งไปเลยวะไอ้สัตว์ ฮะ แกจะลาออกเหรอ คิดดูให้ดีนะ เพิ่งจะเคยเห็น guild master ทำหน้าแบบนี้แฮะ ช่างเถอะ เหรอ ในที่สุดก็ลาออกเหรอ ผู้ใช้เวทมนต์บกพร่อง กูผู้ใช้ อืม กลุ่มผู้แข็งแกร่ง ซอมบี้รีเดอร์บัต ดีแล้วดีแล้ว เท่านี้ระดับของนักผจญภัยก็จะได้สูงขึ้นสักที ปล่อยให้มีพวกที่ใช้ได้แค่เวทมนต์ขั้นพื้นฐานมาเป็นนักผจญภัยเหมือนกัน มันไม่สมอารมณ์เลยว่ะ <laughs> เออ เอสซัง ยังมีงานที่ค้างๆนะคะ เยอะขนาดนี้เลยนะ ผมน่ะลาออกแล้วไอ้สัส ผมสิที่ต้องอยากร้องไห้น่ะ แต่เมื่อวานก็ร้องไปแล้ว ปล่อยให้ผมไปสบายเถอะ แค่แรงอีแท้ๆ กลับมีแค่คำขอแบบระบุชื่อเกินไปแล้ว เวทมนต์ก็ไม่ดีเด่นอะไร คงเลียเท้าเก่งเฉยๆสินะ งอมืองอเท้า ไอ้เจ้าพวกไม่ได้ความ ทุกคนไม่รู้อะไรเลยสินะ ปกติคำขอแบบระบุชื่อนั้น จะมีค่าจ้างสูงกว่าเป็นห้าเท่า ปกติแล้วควรต้องได้รางวัลมากมายแท้ๆ แต่ผมกลับไม่เป็นแบบนั้น ถึงอย่างนั้นผมก็ยัง ขอร้องละค่ะ แค่ในส่วนของท่านเจ้าเมือง กองกำลังป้องกันป่า กับกิลด์มาสเตอร์คนเก่าก็ได้ เข้าใจแล้ว รับงานพวกนั้นเป็นงานสุดท้ายก็ได้ เพราะงั้นช่วยตะโกนเสียงดังๆให้หน่อยนะครับว่ารายละเอียดงานกับรางวัลที่ได้รับคืออะไร ปฏิเสธไม่ลง ขอบพระคุณมากค่ะ มีสามคำขอที่ถ้าไม่รับแล้วจะเดือดร้อนเอาได้ค่ะ งานจากท่านเจ้าเมืองคือข้อ ขอเหี้ยอะไร <laughs> คือขอให้ช่วยซ่อมเครื่องมือเวทมนต์ให้คนรับใช้ค่ะ ส่วนของกองกำลังป้องกันป่าคือให้ช่วยตรวจตราและปราบปราม สุดท้ายกิลด์มาสเตอร์เก่าขอให้ช่วยดูแลความสะอาดร้านเหล้าเวลาเป็นหนึ่งเดือนค่ะ รางวัลที่ได้รับจากขอ แล้วคำมันหายไปไสวะ โอ้ รางวัลที่ได้รับจากคำขอไม่ว่าอันไหนก็ตาม เป็นเจ็ดเหรียญเงินเล็กค่ะ กูดูแม่งยังรู้เลยว่าดวงหรอ ได้หญิงป่ะ งานพวกนั้นมีค่าจ้างให้แค่เจ็ดเหรียญเงินเล็ก ขำแทบสำลักปฏิเสธไปก็ได้แท้ๆ เงินแค่นั้นเท่ากับค่าข้าวกลางวันฉันเองนะ ไม่รู้ละคำขอแบบระบุชื่อนะ กึ่งๆบังคับให้ทำปฏิเสธไม่ได้ แต่มายื่นคำขอไร้สาระแบบนี้ไม่อายหน่อยเหรอ นั่นไง น้อยใช่ไหมล่ะ ผมเป็นนักผจญภัยแรงอีที่ได้รับคำขอแบบระบุชื่อก็จริง แต่เงินรางวัลต่ำมาก เอาเถอะงานสุดท้ายแล้ว เหลืออีกสามงานที่ต้องทำก่อนจะลาออกจากงานเป็นนักผจญภัย งานแรกคือซ่อมอุปกรณ์เวทมนต์ของคนรับใช้ให้กับท่านเจ้าเมือง ไอซ์บอล ที่เหลือก็วางไว้ตรงนี้เติมพลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เท่านี้งานในห้องแช่เย็นก็จบแล้ว เพราะน้ำแข็งที่ผมสร้างน่ะผ่านไปเดือนหนึ่งก็ไม่ละลาย แล้วก็อย่าลืมใช้เวทแสงกับทุกห้อง ไลท์บอล ไลท์บอล เฮ้อ ที่นี่มันกว้างจริงๆเลยนะ ยังเหลืออะไรต้องทำอีกเยอะ เหนื่อยจัง ทั้งใช้เวทมนต์ทั้งเดินไปเดินมา ก่อนหน้านี้ท่านไว้เขาเคยขอให้ช่วยทำอุปกรณ์ใส่ไอซ์บอลและวินบอลที่พกพาได้สินะ พกพาได้งั้นเหรอ อุปกรณ์ทำไงดี ลองทำเป็นทรงกระบอกเจาะรูดูแล้วกันเสร็จแล้ว ฟูเย็นสบายดีจัง แต่ทำไมรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจชอบกล ตัวประกอบหมายเลขสอง ลางสังหรณ์ไม่ดีแปลกๆ โอ้ นี่ไง คิดอะไรดีๆออกจนได้นะ ช่วยทำเพิ่มอีกร้อยอัน ให้ภายในวันพรุ่งนี้ทีสิ ไหนๆก็เซ็นรับคำขอเสร็จสิ้นไปแล้ว ไม่ยุ่งด้วยแล้วกัน คอยจ้องแต่จะเอาเปรียบตลอด เออ ขออนุญาตปฏิเสธครับ พูดอะไรออกมานะไอ้เจ้าคนใช้เวทบกพร่อง ไม่เข้าใจเหรอว่านี่คือคำสั่งน่ะ ไม่ไหวแล้ว ห้าปีที่ผ่านมา มีแต่คำขอที่เกินตัว ไม่งั้นจะได้นอนเมื่อไหร่กันนะ ก็ตัดสินใจไปแล้ว ว่าจะไม่โกหกใจของตัวเอง คงเป็นไปไม่ได้หรอก แบบนั้นอ่ะ ผมไม่ขอถอกคำพูดหรอกนะครับ แก เป็นแค่สามัญชน กล้าขัดคำสั่งขุนนางอย่างนั้นเหรอ คงจะมีเหตุผลที่ฟังขึ้นอยู่สินะ ถ้าเหตุผลตึง เออ ตึงเขิงแล้วก็จะสั่งประหารซะเลย คิดว่าขู่ให้กลัวแล้วจะได้ผลงั้นเหรอ กูละแปลกใจจริงๆพี่พระเอกไม่ไม่ฆ่าทิ้ง คือเอาจริงๆนะเว้ย พลังเวทของพระเอกแม่งโกงสัสๆเลย มึงลองคิดสภาพ แค่มึงเสกก้อนน้ำแข็งเล็กๆก็ได้อะไปอุดจมูกแล้วก็แช่แม่งสักประมาณหนึ่งปีแค่นั้นแหละ แม่งขาดอากาศหายใจตายแบบงูแล้ว ส่วนเรื่องหายใจทางปากมันแค่เอาน้ำแข็งยัดปากแม่ง แต่ฉันก็ใจกว้างนะ ถ้ายอมขอโทษจะให้กาอยู่หรอก เอาล่ะ พูดสิ เบื่อ หืม เบื่อ ไม่อยากทำงานแล้วครับ อ่า ก็นะ ส่วนตัวคุณรู้สึกว่างานภาคกูดู drop ลง ก็ไม่ได้ทำนานบวกกับ อืม ก็หงิดหงิดไงไม่รู้กับผมงานเงี้ย ช่างแม่งกัน พวกมึงคิดไงอะ บายเวจบคลิป